ไม่มีลูกไม่มีหลานใช่ไหมคะแม่
มีเขาก็ไปหากินในครอบครัวเขาอะค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้ขายได้กี่แก้วแล้วเนี่ยแม่
เพิ่งจะได้
มาได้แก้วเดียว
แก้วเดียวเองค่ะ
โอ้โห แก้วเดียว
รอลูกค้ายังไม่มา
ก็เสียวเสียวกลัวแม่จะจับไป
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไฟ
ขายมานานชินแล้ว
ชินแล้วใช่ไหมแม่
จะโอนติน แต่ก็อ้าวใส่แล้วนะคะ
ใส่แล้วนะแม่อย่าหยิบปืนยิงหนูนะแม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะแม่นะหยิบช้อน
พูดไปพูดมายิงเลยดีกว่า
ยิงเลยดีกว่านะคะ ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ตักอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่บีภูก่าง เป็นริมน้ำภูก่างนะคะ ซึ่งตอนนี้คือตักเปิดเจอแล้วว่ามีแบบคุณยายกับคุณลุง นะคะ คุณยายเนี่ยเขาตาบอดเนาะแต่ว่าเขาขายน้ำอยู่ริมน้ำภูก่างอ่ะ อยู่ที่พระพุทธบาทนะคุณผู้ชมสระบุรีนะเดี๋ยวตักพาไปดูเนี่ยลองซูมไปดิเนี่ยลองให้ดู เนี่ยคือป้าขายแบบเนี้ยอยู่บนซาเล้งนะคะ กับคุณลุงนะคะ คุณยายเขาตาบอดนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราลงไปอุดหนุนดีกว่าเนาะไปเราลงไป นี่จะเป็นแบบอยู่ริมน้ำเลยเราจอดรถ แม่ เป็นยังไงสวัสดีค่ะขายดีไหมเนี่ย ฝนตกเนาะแม่เนาะช่วงนี้
จ้ะ
แม่มีอะไรบ้าง
มี กาแฟ
จ้ะ
โกโก้โอวัลติน
โกโก้
แล้วก็มี น้ำแดงน้ำหวานโซดา
แม่หนูโกโก้หนึ่งแก้ว
โกโก้
จ้ะพี่เบียร์เอาอะไร
อะไร
โอวัลตินปะ เอาโอวัลตินแก้วหนึ่งค่ะแม่เป็น2แก้ว
จ้ะ
แม่เราแม่ขายกี่โมงเนี่ย
มา6 โมงเช้าจ้ะ
6 โมงเช้า
จ้ะ เข้าบ้านถ้าฝนตกก็เข้าไว
อ๋อค่ะแม่
ถ้าฝนไม่ตกก็
จ้ะ
เข้า3 โมง 4 โมง
3 โมง 4 โมง 4 โมงเย็นน่ะเหรอแม่
จ้ะ ฝนมันตก
แม่เราแม่มองเห็นไหมเนี่ยแม่
ไม่ค่ะ
มองไม่เห็นเลย
5 ขวบ เป็นอีสุกอีใส
ค่ะ
อีสุกอีใสในตาอายุ5 ขวบ
แต่ว่าแม่ก็แบบสัมผัสได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ทำได้
ได้ จำแม่น
ก็ทำได้จ้ะ
จำแม่นจำแม่นนะคะแต่ว่าของนี่คือต้องวางไว้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะพ่อ
จ้ะ
เหมือนกันไม่ได้ไม่รู้
จ้าจ้า
โกโก้นะ
จ้าโกโก้จ้ะแม่โกโก้โอวัลตินจ้า แล้วแม่ก็ขายอย่างนี้ทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลย
มันอยู่บ้านมันร้อนอ่ะเช่าห้องเขาอยู่อ่ะ
โอ้แม่เช่าห้องเขาอยู่นะเนี่ย
จ้ะเดือนละ2,000อ่ะ อยากได้บ้านของตัวเองก็ไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้จ้าแม่สู้ๆกันไปเนาะแม่เนาะ
ใจบุญถูกรางวัลที่หนึ่งมาช่วย
จ้าจ้าจ้า โอ้โกโก้นะคะ
จ้า ถูกหวยกันรางวัลที่หนึ่งมาซื้อบ้านให้ตะกลางเถอะนะคนใจบุญกันเนาะ
อื ม แม่เราแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
59จ้ะ
พ่อล่ะ64อืมสู้ชีวิตกันไปเนาะพ่อเนาะ
ทำไงได้ล่ะคะ
เออสู้กันไปช่วงนี้ฝนก็แย่หน่อยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ต้องทำไม่ทำก็ไม่มีใครให้กิน
อืมอ๋อแม่ไม่มีแบบไม่มีลูกไม่มีหลานใช่ไหมคะแม่
มีเขาก็ไปหากินในครอบครัวเขาอะจ้ะ
อ๋อ แล้ววันนี้ขายได้กี่แก้วแล้วเนี่ยแม่
เพิ่งจะได้
มาได้แค่เดียว
แก้วเดียวเองค่ะ
โอ้โห
ค้าประจำ
แก้วเดียว
รอลูกค้ายังไม่มา
อืม
ตามเฟซบุ๊กมาตามติ๊กต็อกมาก็
จ้าจ้าแม่เขาก็มาช่วยกันอุดหนุนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมเห็นแม่ใน
ใหม่ๆ
เออเห็นแม่ใน TikTok ก็เลยว่าโอ้ยอุดหนุนแม่ดีกว่ามาแถวนี้พอดีเลย
มาจากไหนอะคะ
หนูมาจากในเมืองสระบุรีค่ะแม่ ก็เลยว่ามาแถวนี้ก็เลยว่าแม่แวะอุดหนุนแม่ดีกว่า ก็เลยว่าแม่อยู่ริมน้ำ
จ้ะ
ก็เลยว่าเอ๊ะริมน้ำพุก่างพอจะรู้จักก็เลยมาเลย แล้วก็แม่มีน้ำพวกนี้ด้วย
จ้ะ มีน้ำหวานโซดาก็มี
แล้วแก้วเท่าไหร่นะแม่
2 แก้ว 60 บาทจ้า
อืม แก้วละ 30
จ้า
อืมขายไม่แพงขายถูกมาก
ขายอย่างเงี้ยจ้ะ
อยู่ใกล้ๆนี่เหรอแม่พ่ออยู่ใกล้ๆนี่เหรอ
อยู่เนี่ยหมู่ 9 เนี่ยจ้ะ
เก้าเนี่ย มีเขาเนี่ยตรงนี้เขา
อืมจ้ะ
ไปทางไอ้ศาลเจ้าพ่อเขาตกของอ่ะ
เลี้ยวแหละ เขาอ่ะ
อ๋อ
เขาจะโทษเขา
แม่แล้วแม่มีโรคประจำตัวไหมเนี่ยพ่อมีปะมีโรคประจำตัวไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเนาะโอ้ยังแข็งแรงแข็งแรง
จ้ะ อย่าให้เป็นไว้ที่ไม่มีตังค์เลย
โอ้อย่าให้เป็นเลยแม่เนาะไม่มีโรคนี่เป็นลาภประเสริฐจริงๆนะแม่
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
คนเรานี่คือแข็งแรงนี่คือแบบที่สุดแล้ว
อย่าให้มีเลย ไม่ได้หรอกไม่อยากเข้าโรงพยาบาล
<laughs> อย่าไปเครียดนะแม่นะอย่าไปเครียดอย่าไปเครียด เออน้ำตาลค่ะ
พี่ไม่อะไรหรอกไม่อยากจะเข้าโรงพยาบาลเข้าไปืมันก็
อ ม
อย่าให้เข้าซะดีกว่า
นี่น้ำตาลค่ะ วาง แม่เขาจะจัดเป็นสัดเป็นส่วนนะทุกคน
จ้ะ
ได้
เขาจะจับรู้นะเนี่ยจะจับรู้เลย
รู้ป่าไม่เหมือนกัน
จ้ะ
อืม
ถ้าแดงแดงเขียว
จ้ะ จ้ะ
แดงเขียวแดงเขียวแล้วเข้ามาต้มอ่ะมันเหมือนกันไง
อืม
นี่แต่โค้งไม่รู้นี่เขารู้อย่างนี้รู้
จ้ะ เออ
อย่างนี้ไม่รู้เนี่ยแดงเขียวนี่
แต่พ่อก็จะคอยบอกแหละว่าน้ำอะไรอะไรใช่ไหม
ก็เมตใจอย่างนั้นจ้ะ
แต่พ่อเห็นนะเห็นชัด
เห็นเลยยังผิดเลย
อ่า
จับผิดเลย
เอา <laughs> ฉันจับผิด
เรายังผิดเลยอ่ะ
โอ้ อันนี้อะไร Coffee-mate เหรอแม่
จ้ะ
จ้ะ ใส่ลงไปแล้วโกโก้
ใส่แล้วค่ะ
อืม
ทำไปทำมางง
เนี่ยพอ
ทำไปทำมาแล้วงงนะแม่ แม่กี่ปีแล้วนะอยู่นี่ขายเนี่ยขายเนี่ยแม่ขายตั้งแต่กี่ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ 20 ปีแล้วจ้ะ
20 ปี ช้อน
นี่อยู่มานานแล้วที่เพิ่งมาขายปีนี้
ทำไปทำมาเลยงง
อ๋อ จะทำไปทำมางงเลยนะแม่นะจับอะไรดีแล้วเนี่ย
เอาอะไรใส่มั่งเอาอะไรใส่มั่งวะ
ไม่เป็นไรแม่หนูกินได้หมด
เออ
แม่นี้อะไร
คาราเมลจ้ะ
ไอ้ มีคาราเมลด้วยเด้อ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เอออุ้ยหอมเลยทุกคน
ช้าจริงว่าแก้วร้อยหนึ่งพอดื่มก็คือยกโป้ใครเลย
โอ้ย
เออ
ยกนิ้วโป้งเลยตอนนี้
ยกโป้ใครเลย
แม่อันนี้อะไรเนี่ยโอ้นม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 ค่ะ
นมจ้ะ
หอมเลย
นี่นมหัวใหญ่ หัว 128 บาท
โอ
ทำไปทำมาเลยงงเลย
้ คน งงเลยนะ
ใส่ครบแล้วล่ะค่ะ
ครบแล้วครบแล้วนะคะ
ตรงนั้นแหละ ใหม่ๆเนาะ
จ้า
เขามาสั่งไอ้กาแฟ8แก้ว
จ้า
แล้วก็นมหวาน2แก้ว
จ้า
คุยไปคุยมาถามไปถามมา
ลืม
ลืมเอาน้ำหวานใส่ให้เขาหรือเปล่าวะ
ลืมไปเลยตอนนี้
ลูกค้าคนชวนคุยก็เลยมาเลย
แล้วนักข่าวมาอีก นักข่าวมา
จ้า
ถามนู่นถามนี่แล้วก็สั่งอะไรวะเอ๊ะ แล้วก็เราลืมเอาน้ำหวานใส่ให้เขาอีกนม
เราก็ลงอย่างเดียวว่าไม่ถามจังวะ
เขาก็ถามนู่นถามนี่แล้วก็ตอบเขาเนาะ
เออ น้ำ ตัวเราก็เสียวเสียวกลัวแม่จะจับไป
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไฟ อืม
ขายมานานชินแล้ว
ชินแล้วใช่ไหมแม่
จ้ะ มีอย่างนี้แหละ
อืมหอมหอม
โดนมั่งอะไรมั่ง
จ้าจ้าแม่ อืมมีน้องหมาด้วย
จ้ะ
นี่คนแรก และนี่เป็นโกโก้นะคะ
จ้ะ
ใครแวะมาอุดหนุนแม่ก็รอหน่อยนะไม่ใช่ว่าหูยมาจะเร่งเอาเร่งเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
รอหน่อยรอกันหน่อยนะคะ
ก็นั่งอย่างนี้แหละค่ะ
จ้า
ถ้าฝนไม่ตกก็นั่งอยู่เย็นๆนั่นแหละ
อืม
ถ้าฝนตกก็
จ้า
ต้องเข้าบ้าน
อ
ถ้าฝนไม่ตกืก็อยู่3
ม
โมง 4 โมงแหละ
จ้าจ้าแม่ อันไหนแม่เราอะไรหนูไม่รู้เลยเนี่ย
กระปุก
ให้คนทำป้ายให้
เนี่ยกระปุก
อ่า
มัน
แม่เขาจะรู้นะเป็นสัตว์เป็นส่วนนะทุกคนเนี่ยเขาจะรู้นะว่าตรงไหนตรงไหนนะคะจะกลับ
กระปุก เจ้าของมัดเอง
เจ้า
เจ้าของมัด
ของมัดเองนะเนี่ยโอ้โหแม่มัดแบบตายมากเลย
เจ้าของมัดเองแต่แก้ไม่ได้ฉีกแม่งเลย
โอ้โห แกไม่ได้เลยนี่เป็นปมเลยนะนี่มัดเองนะคะเนี่ยโอ้
ว่าเขาเองเนี่ย
ใส่รหัสพร้อม <laughs> ใส่รหัสพร้อมเลยนะ
เจ้าของมัดเองแก้เองอะแก้ไม่ได้
มัดเองแกเอง แม่หัวเราะอารมณ์ดีอารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดี อืม
เจ้าของมัดเองแก้ไม่ได้ก็ต้องฉีกมันเอง งงไหมเนาะ
งงเลย
<laughs>
คึ้มมาอีกแล้วนะแม่เนี่ย
จะถึงว่าสิ กลัวจะอยู่ไม่ได้นานหรอกนี่ถ้าฟ้าร้องหึมอะไรก็เข้าบ้านเมื่อนั้นแหละ
ให้น้องสาวที่นะครับไม่ได้เลย
ฮึมนี่เตรียมสตาร์ทรถได้ใช่ไหมแม่
จ้ะเพราะว่าเคยโดนแล้วอ่ะโอ
ไม่โดน้
อ๋อ
หนีไม่ทัน
จ้ะ
หนีไม่ทันนะนู่นติดอยู่นี่เลย
ติดอยู่นี่เลย
ช้อนหายไปไหน
ช้อนหายอยู่ไหนนี่แม่แม่นี่ช้อน
โอ้ย
โอเค <laughs> ช่วยแม่ช่วยแม่ อันนี้เป็นโอวัลตินค่ะทุกคน
ช้อน ช้อน
ฝามันไม่เหมือนกัน
จ้ะ
ช้อนนี่โดนกินมันถมหมด
นี่ จ้ะความเคยชินนะคุณผู้ชม แม่ก็จะรู้เป็น step step เป็นขั้นนะคะ จ้า
หมู
เอาหนูเอาฝามาให้แม่แล้วนี่แม่ ยังไม่ได้ปิดเดี๋ยวแม่ลืมปิดฝา
กบ
แล้วช่วงหน้าลอยกระทงเขามีลอยกระทงนี่แม่ขายไหมเนี่ย
ลอยกระทงเหรอคะก็มาอยู่แค่3
จ้ะ
โมงก็เข้าบ้าน
อืม
จ้ะเพราะว่าไม่เคยขายเขาหรอกเขาเป็นล็อกล็อก
อ๋อเขาจะเป็นล็อกๆของเขา
จ้ะเขาจัดค่าที่ค่าอะไร
จ้ะ จ้ะอืม
ล็อกละ3,000 4,000โอ้
พอหวาน
ล็อกละ3,000 4,000
น้ำเท่าเดิมไหม
เรา ขาย
จ้ะ
ของขายเยอะแยะไปหมด
นะครับไปครับ
ไม่เอาจ้า
ได้แล้ว โกโก้
ไม่เอาจ้า ขนมเพียบเลยค่ะ
นี่
ตอนเช้าก็ไปกินข้าวค่ะ
โอ้โห โหแม่ชงแบบเข้มข้นมากอร่อยเลย
อร่อยอะค่ะ
หวานกำลังดีไม่หวานมากค่ะ
หวานมันดีเหรอ
ใช่แม่
น้ำเติมพลังดีเหรอ
อืม
ดีแก้วเลย
โหเข้มข้นเนี่ย30บัลล่อมเลย
จ้า
แก้วโอ่งเลยค่ะ เข้มข้นนะแม่โอ้โห
จ้าเอายกบุกยกมือให้เลย อร่อยมากๆเข้มข้น
เยี่ยมเลยแม่
ลุงพูดว่าอร่อยนะอร่อยอร่อยลุง
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อร่อยอร่อยนะ
นะ หนูวางให้
จ้ะ
มาหาซื้อตะกร้าใหม่ตะกร้าใหญ่หน่อย
อืม
เดี๋ยวนะ
นะ
วางไม่ถูกที่
วางไม่ถูกที่อ่ะ
โอเค
จะตรงล็อกนะคะ
โอเค เมื่อกี้ใส่อะไรมั่งวะ
ลงล็อกแล้ว ใส่อะไรมั่งอ่ะหนูดูให้
คาริมันใส่วะ
น้ำตาลและเราเลือก Coffee Mate เนี่ยเขาเรียกอะไร Coffee Mate
ก็ คอฟฟี่เมด
ใช่
ซอฟฟี่เมดแล้วก็น้ำแล้วก็
แล้วก็อะไรเนี่ยโอเค
นม คาราเมล
โอเค
เพราะว่าโอนกิ
ตอนนี้
น้ำตาลใส่แล้ว
น้ำตาลใส่แล้วแม่
สั่งโอวัลตินแต่ไม่ใส่โอวัลติน
โอวัลตินใส่แล้วนะคะ
สั่งแล้วค่ะ
ใส่แล้ว ใส่แล้วแม่ใส่แล้ว
แม่งง
แต่ช่วยคุยคือคนเลย
ลูก ค้าแซวอ่ะ
<laughs> ลูกค้าแซว
เออ
ลูกค้าแซวว่าไม่ได้ใส่โอวัลติน
แต่แม่ยังแบบใส่แล้วนะเอ้ยยังรู้นะยังรู้นะจำได้นะเนี่ย
เจอแม่เจอแม่
ลูกค้าแซวบอกไม่ได้ใส่โอวัลติน แต่ก็อ้าว
เลยไป
ใส่แล้วนะคะ
ใส่แล้วนะแม่อย่าหยิบปืนยิงหนูนะแม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะแม่นะหยิบช้อน
พูดไปพูดมายิงเลยดีกว่า
ยิงเลยดีกว่านะคะ
ปืนยิงแก๊สคาไว้แล้วปืนยิงคน
เย ปืนยิงเลยยิงเลยนะคะ
พูดไปพูดมาเหมือนไส้
อันนี้
คาราเมล
ใส่ไปแล้วคาราเมลนะคะ
หน่อยหน่อยหน่อย
โอ้พอแล้วแม่ โอ้แม่ใส่เยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวจะหมดขวดแล้วแม่
ไม่เป็นไร มีเยอะ
โอ้มี
ซื้อมาตุนไว้เยอะไม่ต้องกลัว
ซื้อมาตุนไว้เยอะนะ
เยอะ
รับรองต้องให้ลูกค้าติด
รสจัด
ทำอะไรลูกค้าไม่ติดไม่ได้หรอก
แล้วก็ กาแฟนี่เดินทั้งคืนเนี่ย
ถ้าลูก
ทำงานกลางวันไม่พอเดินทั้งคืนอีก
ต้องทำอะไร ต้องให้ลูกค้าติด
รสจัด
โอ้ถ้าสั่งกาแฟนี่โอ้โหไม่ต้องหลับต้องนอนเลยหนูว่า
ตาไปนอนแล้ว
ทำงานเลยทั้งคืนทั้งวันนะคะเข้มข้น
ก็ทวงให้เพื่อน โอ้ยกาแฟตัวเองอ่ะไหมอ่ะโอ้ไม่ได้หลับตั้งแต่วันทั้งคืนเลยบอกเออ
ดีดดีดแม่
ทำงานกินด้วย
เอา กินกาแฟก็ไม่ได้ให้นอนก็ให้ทำงาน
เออกินแค่ทำงานนะกินแล้วนอนนอนไม่หลับเลย
กินแล้วนอนนะ แล้วนอนทำไมกินกาแฟแต่กินกาแฟนอนไม่ต้องกิน
น้ำร้อนค่ะ
โอเค ใช้ได้
ใช้ได้แล้วใช่ไหมแม่
แม่รู้แม่รู้จังหวะ
เลยนิด นิดหน่อย
อย่า พอดีแก้ว
พอดีแก้วเลยบัดทีนี้
จะไปเติมมันจะเหลือ
อืม
กะพอดีแล้วนี่
นี่ ขายมา20 ปีแล้วเอ้ย
เติมเลยเหลือทันที กะพอดีเป๊ะแหละ
พอดีเป๊ะเลย
นะร้อนเหงื่อออกเต็มหน้าเลย เราไม่มีตั้งแอะเลยนะเนี่ย
แม่ฝนมาแล้วจริงๆ
จ้ะ
ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ
แต่ฟ้าร้องเมื่อไหร่ก็เพ่นเข้าบ้าน
สตาร์ทรถเจอไหมแม่
สตาร์ทรถออกเลยแล้ว
แล้วใครเป็นคนขับกลับ
เนี่ยจ้ะ
เอาเอง
อ๋อคุณลุงนะคะ
เราคนนั่งถ้าใครขับเขาก็อย่างนั้นเรารู้ก่อน
อืม
พาโดดน่ะ
เราไม่ต้องเก็บไปเลย
พาโดดอาบน้ำก่อนเลยนะ จะพาลงอาบน้ำเลยบอกทำไมอะโอ้ร้อน
ร้อน
เรียบร้อย
พาลงอาบน้ำเฉยเลย
ล้างให้เอี่ยม
ไปจับปลาเลย
เนี่ยมีล้างให้เอี่ยมอีก
บอกไปจับปลาเลย น่ะพอดีไหมล่ะ
โอ้คนที่เป๊ะเลยต้องเหลือก็เหลือ
เจอถ้าเติมก็เหลือเนาะ
น่ะเห็นไหมล่ะพ่อ
แล้วเราก็กะเป๊ะเป๊ะ
แล้วแม่ซะด้วย
กะเป๊ะเห็นไหม
จะเติมอีกหน่อยก็พอดีเหลือ แน่นอนไม่ต้อง
ว่า
ชัวร์
เหลือแต่ผู้ค้าเลย
แม่ค้ากินจนนอนไม่หลับอ่ะทะเลาะกับหมากับแมว <laughs> บอกทำไมอ่ะกินที่กาแฟเหลือลูกค้ากิน คนนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเลย
โอ้พอเขาบอกเติมหน่อยเติมหน่อยเติมไปเติมมาเหลือสี่ใส่ไม่หมดต้องกินต่อเสียดาย
งานนี้ค่ะพ่อ
เอาน้ำรับเป็นหลานเรื่อง
แป๊บ
ครับ
ใส่มือนะเอาน้ำมา
นึงนะคะแป๊บนึงค่ะ
เอาแม่
ใช่
เดี๋ยวล้างมือ
ล้างมือก่อนนะคะ2แก้ว60
จ้า
ทิปอีก40
ขอบคุณนะคะไม่เจ็บไม่จนขอให้ได้ตาม
<laughs> จ้าขอบคุณจ้าแม่ขอบคุณค่ะแม่
นะคะ จ้าเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะ
ปีใหม่ให้รวย
เอ
จ๊ะ
เด้อ
อ
จ้า
หนูถูกรางวัลนะหนูมาเหมาแม่นะแม่นะ
ปีใหม่ รวย
จ้า ขอได้30 ล้านจะไม่ช่วยแม่ซื้อ
โห
บ้านสักหลังอยากได้บ้านสักหลัง
ได้เลยแม่ อือหือ
ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าเขาต่อเดือนต่อเดือน
แล้วเช่าเขาต่อเดือนเท่าไหร่นะแม่ต่อเดือน
เดือนละ 2,000นะจ๊ะ
เดือนละ2
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟต่างหากนะแม่เนาะ
ค่าบ้าน1,500 ค่าน้ำค่าไฟ500
จ้ะ
2,000
โอ้
หลังคาก็รั่ว
หลังคาก็รั่วอีก
ฝนตกมาไม่มีที่จะอยู่เลยอ่ะ
อืมแม่สู้ชีวิตมากเลย
เจ้าของบ้านเขา
พอหนูไปแล้วจะมีคนมาแทนมาต่อที่ประจำ
อื
เจ้าของบ้านบอกเขาแล้วเขาก็มาทำเอาไอ้อะไรมายาเยอะไม่ก็ไม่อยู่รั่วเหมือนเดิม
ม อ๋อ รั่วเหมือนเดิม
จ้ะรั่วเหมือนเดิม ทำไงได้เราต้องทนอยู่อ่ะ
อืม
ไม่จะไปอยู่ไหนอยู่
อืม
ที่อื่นก็ต้อง
โอวัลติน
2,000
โกโก้นะคะโหอันนี้โคตรเข้มข้นเลย
3,000 4,000
อันนี้
เป็นไงคะโอนกินเป็นไง
โหเดี๋ยวแม่ชิมก่อน
เข้มข้นไหม
อือหือ หวานกำลังดีแม่ไม่หวานตัดขาไม่หวานแบบหวานตัดขาแล้วก็หอมคาราเมลไม่รู้ว่าที่อื่นเขาใส่ไหมคาราเมล
เหรอ ไม่รู้นะคะ
แต่ว่าที่นี่เขาแม่จะใส่คาราเมลแบบชงมาใส่คาราเมล
จ้ะ ใส่ครบสูตรมันแหละจ้ะ
ครบสูตรเลยต้องติดต้องมา
จ้ะ
<laughs> แม่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
จ้า ขอบคุณค่ะโชคดีจ้า
พ่อจ้า เฮงเฮงปังปังพ่อสุขภาพแข็งแรง
จ้า
จ้า
โชคดีนะคะ
ครับครับผม
ปีใหม่รวย60นะ
อย่าลืมมาอุดหนุนแม่นะเนี่ยขายแม่ขายทุกวันนะแม่น้องไม่มีวันหยุดนะคะ
จ้าขายทุกวันนะจ้า
จ้า ตั้งแต่6 โมงเช้าเหรอแม่แม่มากี่โมง
จ้าจ้า6 โมงเช้าจ้า
โอ้โห 6 โมงเช้านะคะ
กลับ 3 โมงเย็น4 โมงเย็นนั่นแหละ
โอ้กลับบ่าย 3-4 โมงเย็น
จ้าถ้าฝนมาก็กลับก่อนถ้าฝนไม่มาก็อยู่ยันเย็นนั่นแหละ
นะคะ คนมาก็กลับก่อน อืม
จ้าโชคดีจ้ะ
โอเคไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยววันหน้ามาช่วยอุดหนุนใหม่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ไปแม่หนูไปก่อน
จ้าโชคดีจ้ะ
ไว้แล้วหนูแวะมาอุดหนุนใหม่นะ
จ้า บ๊ายบาย
สุขภาพแข็งแรงนะแม่นะ
จ้ะบ๊ายบาย
จ้าพ่อครับผม
จ้าบ๊ายบาย
<laughs> ครับ <laughs> ไป